สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องทีธงธร ชาแนล เอฟ ซี น้องต้นข้าวสุริยาครับ วันนี้เรามาพบกันเช่นเคย นะก็เป็นวันพุธนะครับ เช้าอันสดใส อากาศก็ปลอดโปร่งนะครับ โล่งแจ้งวันนี้ นะเมื่อคืนหัวค่ำเมื่อวานนะครับ ก็ฝนตกลงมานะครับ ก็ ก็ได้น้ำได้ท่า <laughs> หัวค่ำเมื่อวานฝนตกครับ ที่บ้านผมนะ บ้านของ เอฟ ซี เป็นไงบ้างนะครับ ที่บ้านนี่ นะแดดออกเสร็จแล้วก็ตกมันก็สลับกันอยู่นี่แหละครับ ก็เป็นช่วงปลายฝน นะก็มีอะไรที่มัน บางทีเราก็คาดไม่ถึงเนี่ยบทมันจะมาก็มานะฝนทุกวันเนี่ย นะก็เป็นเรื่องดินฟ้าอากาศนะครับ ลมฟ้าอากาศ นะเราก็ต้องอยู่ให้ได้นะครับ เพราะว่าเราเกิดเป็นคนนะเดินบนโลกอยู่บนโลก นะแต่ว่ายังไงก็ตามพวกเราเป็นคนโชคดีครับ ที่มีวันนี้อยู่ทุกวัน <laughs> ตื่นเช้ามาได้ทักทายกัน <coughs> ได้เจอหน้ากันได้ฟังได้เห็น ในสิ่งที่ตัวเองชอบในสิ่งที่ตัวเองรักนะครับ ความสุขนะทางใจ แล้วก็ อยู่ในร่างกายที่แข็งแรงนั่นก็เป็นสุดยอดของมนุษย์แล้วนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมาก นะยิ่งสูงยิ่งหนาวครับวันเนี้ยนะครับ จะมาคุยเรื่อง ในกรณีของน้องต้นข้าวนะครับ เราต้องยอมรับว่าน้องต้นข้าวในขณะนี้นะครับ เป็นศิลปิน ศิลปินเต็มตัวแล้วครับ ไม่ใช่ศิลปินสมัครเล่น นะไม่ใช่ศิลปินนะเพิ่งเกิด <laughs> เป็นศิลปินแรกเกิดไม่ใช่แล้วครับ น้องต้นข้าวเดี๋ยวนี้นะครับ จะปฏิเสธไม่ได้เลยว่าน้อง ต้นข้าวเป็นศิลปินนักร้องนะครับ ชั้นนำเลย แนวหน้าเลยนะครับ ใน การแสดงสด หน้าหน้าเวทีหรือว่าที่ไหนก็ตามน้องจะมีงานแน่นเอียด นะแต่ละวันนะครับ บางทีก็สองงานนะครับนะบางทีก็สองงานสามงาน บางทีก็บางวันเนี่ย ก็อย่างน้อยๆก็วันละหนึ่งงานนะนะมันไม่ไม่ใช่ธรรมดานะครับ เป็น ศิลปินอาชีพเลยล่ะ นะปฏิเสธไม่ได้ มันก็ขึ้นสู่มันก็เข้าสู่ระดับก็เรียกว่ายิ่งสูง น้องก็จะขึ้นสูงไปเรื่อยๆ ก็จะเป็นที่ <coughs> ทั้งมีคนชื่นชมมากมาย นะก็จะมีคนอิจฉามากขึ้น นะมันเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ปุถุชน นะมันมีหลากหลายความคิด นะมันขึ้นอยู่กับพื้นฐานของแต่ละคนด้วย นะคนส่วนหนึ่งก็จะยินดีปรีดากับความสำเร็จของคนอื่น แล้วก็จะมีคนบางพวกที่มีความรู้สึกว่าอิจฉาริษยาความสำเร็จของคนอื่น มันก็มีปฏิเสธไม่ได้ มันเป็นเรื่องของนะสิ่งที่มันเกิดขึ้นเสมอในโลกนี้ มันจึงมีคำพูดที่บอกว่ายิ่งสูงยิ่งหนาว นะปรากฏการณ์ที่น้องต้นข้าวในขณะนี้นะครับเป็นที่ชื่นชอบเป็นที่นิยมชมชอบนะในภาพที่พวกเราเห็น นะของ เอฟ ซี หลากหลายรุ่น เอฟ ซี ทั่วโลกหลากหลายประเทศนะครับ นะทั้งยุโรปอเมริกานะครับญี่ปุ่นเกาหลีไต้หวันอะไรทั่วโลกแหละนะครับที่มีคนเอเชีย โดยเฉพาะคนไทยคนพี่น้องทางสปป.ลาวไปอยู่เนี่ย ไม่มีหรอกครับที่เขาจะไม่ติดตามน้องต้นข้าว มันก็จะมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่ง มีคนหลากหลายกลุ่มหนึ่งนะครับที่มีความคิดไม่เหมือนกัน ก็อย่างที่ผมพูดนะครับกลุ่มคนที่มีความรู้สึกอิจฉากับความสำเร็จของคนอื่น จึงเกิดเหตุการณ์ที่มุมมองมองคนอื่นเขามองใน มองในจุดดีๆแต่คนกลุ่มนี้เขาจะมองหาจุดบกพร่องของน้องต้นข้าว จุดบกพร่องของคนที่เขามีความรู้สึกอิจฉาริษยานะ เขาไม่มองหรอกครับส่วนที่มัน ที่น้องทำให้คนอื่นมีความสุข สิ่งอื่นๆที่น้องทำให้สิ่งดีๆไม่พูดถึง มันจะไปจับประเด็นที่มันข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆหรือมุมมองในอคติในใจเขาอะมามอง ในกรณีที่ พวกเราคงเห็นในไลฟ์สด ในภาพที่ปรากฏ ที่มีคุณยายคนหนึ่งอายุสูงอายุแล้วสูงวัยแล้วนะครับ มีเจตนาที่จะมอบของขวัญมอบ รางวัลให้น้องต้นข้าว อยากสัมผัสอยากอยู่ใกล้เคียงใกล้ชิดกับน้องต้นข้าวซึ่งน้องต้นข้าวก็ให้เกียรติอย่างสูงเลย ในมุมมองของพวกเรา แต่ว่าไอ้คนนั้นน่ะคนที่มุมมองมีความรู้สึกอิจฉาริษยามองโลกในแง่ลบ อ่าก็จะไปจับจุดที่น้องเผลอแป๊บเดียว ไม่ใช่เผลอน้องขยับไปเพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องทางเทคนิค นะเดินออกจากยายนิดเดียวนะมันก็เป็นช่วงที่ต้องแก้ไขเรื่องนะระบบเสียงในในตัวของน้องน้องรู้ดี หันหน้าไปบอกทีมงานแล้วก็รีบกลับมาอยู่กับคุณยาย นะพวกเราเนี่ย คนที่เป็น เอฟ ซี ที่มีความรักนะ ที่มี ความรักและความหมายความว่าความจริงอ่ะเราอยู่ความจริงเราไม่ได้นะ หลับหูหลับตาอวยอ่ะไม่ได้หลับหูหลับตาเชียร์ เราก็เห็นว่าเออมันเป็นเรื่องธรรมดาที่ เมื่อมีปัญหาจะเป็นศิลปินที่เขาต้องนะใช้ระบบเสียงท่านมีปัญหาก็ต้องขยับออก แล้วก็กลับมาให้เกียรติคุณย่าไอ้คุณยายคนนั้นอย่างเต็มที่อยู่คุณยายคนนั้นอย่างเต็มที่เลย นะก็ให้เกียรติด้วยนะครับนั่นก็เป็นภาพที่พวกเรามองแต่ภาพคนที่อิจฉามองมันก็จะมี นะคอมเมนต์ขึ้นไปคอมเมนต์ขึ้นไปแล้วก็น้องต้นข้าวก็ได้ ตอบออกมาอย่างคนสู่คนที่นะมีวุฒิภาวะในการโต้ตอบ นะทุกอย่างก็คงจะผ่านไป แต่ว่าตรงนี้เป็นจุดหนึ่งนะครับที่พวกเราก็มองว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา ซึ่งมันจะทำให้น้องต้นข้าวเนี่ยนะครับเข้มแข็งนะครับแข็งแกร่งมากขึ้น นะในการที่จะเป็นศิลปินอาชีพอย่างเต็มตัวนะเมื่อก้าวเข้าสู่ นะมันจะขึ้นยกระดับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับในขณะนี้น้องยังอาศัยเพลงคนระดับคุณครูบาอาจารย์รุ่นพ่อรุ่นแม่ที่น้องเอาคำมาขับร้อง แต่อีกสักหน่อยก็น้องก็จะมีของเพลงของตัวเองผลงานของตัวเองนะครับตรงนั้นแหละครับยิ่งจะเป็นทำมันจะพื้นฐานในช่วงเนี้ย มันจะทำให้น้องแข็งแกร่ง นะการที่จะก้าวขึ้นสู่เป็น ราชินีลูกทุ่งนะซึ่งตำแหน่งเนี้ยนะครับมันก็จะขึ้นมาอยู่กับน้องแน่นอนในวัยเนี้ย ในยุคนี้ไม่มีอะไรหรอกเพราะว่า ในวงการลูกทุ่งลูกทุ่งจ๋าเนี่ยมัน มันเป็นของน้องซะแล้ว น่ามันอาจจะกลบ แน่นอนคนที่เชียร์คนอื่นน่ะนักร้องคนอื่นมันก็ต้องมีความรู้สึกเช่นกันเราก็ต้องรับได้ นะก็ดีใจกับสิ่งหนึ่งที่น้องต้นข้าวมีก็คือน้องมี นะทัศนคตินะครับนะเชิงบวกเนี่ยสูงมาก นะสังเกตดูเวลาน้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแกเวลาเจออะไรที่มันเฉพาะหน้าเนี่ยน้องจะใช้พลังบวกในตัวเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่มีแต่ปากนะ น้องปฏิบัติให้เห็นด้วย นะแม้แต่การโต้ตอบของคอมเมนต์ที่ไม่มันไม่ดีอะคอมเมนต์ที่เป็นเชิงลบน้องก็โต้ตอบอย่างโอ้โหอย่างมีพลังของพลังบวกเต็มตัวเลย นะชี้แจงด้วยเหตุด้วยผลเนี่ยนะครับ เมื่อน้องก้าวขึ้นสู่อาชีพมีซิงเกิลมีผลงานของตัวเองนะครับมีลำเพลงของตัวเองเนี่ยนั่นแหละครับยิ่งจะเผชิญปัญ หากลุ่มอิจฉาริษยากว้างขึ้นเรื่อยๆ <laughs> แต่พวกเรานะครับ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่เนี่ยมั่นใจ ว่าน้องต้นข้าวเนี่ยนะไม่ยากเลยในการที่จะผ่านอุปสรรคปัญหาเหล่านี้ เพลงที่น้องร้องเนี่ยเวลาฟังทีไรผม นะมีความรู้สึก นึกถึงคนที่ร้องเนี่ยคือคุณ สอนเพชรสอนสุพรรณต้นตำรับนะร้องรักมาห้าปีโอ้โหน้องเวอร์ชั่นของน้องต้นข้าวมันมันนิ่มๆ <laughs> เออจริงๆก็อยากฟังเพลงหนึ่งนะอยากให้น้องร้องนะครับนะ นะแผลเป็นในใจอ่ะนะครับของคัตยามาเลเซียนะครับ ฆ่าฉันให้ตายอ่ะหรือเพลงประมาณเนี้ยนะครับ <laughs> อยากฟังเหลือเกิน <laughs> ไม่รู้จะมีมีสิทธิ์ได้ฟังหรือไม่นะอยากฟังนะครับเพราะว่าน้องเนี่ยจังหวะของเพลงเสียงของน้องมันจะ มันมันมีเอกลักษณ์ทำให้เราเนี่ยคล้อยไปตาม มันจะเข้าถึงอารมณ์เพลงอยากฟัง <laughs> ฝากไว้กันแล้วกันเอาสำหรับคลิปนี้คุยกันแค่นี้นะครับเราก็ให้กำลังใจ เราเติมเต็มให้กันและกันโดยเฉพาะ เอฟ ซี นะครับเราอย่าลืมนะครับนะ อย่าลืมอยู่ใน ในในการมองทุกอย่างต้องมีพลังบวกในตัวนะครับ นะการเม้นการเชียร์การโต้ตอบนะคอมเมนต์อะไรที่มันเป็นเชิงลบก็ต้องใช้ พลังบวกเข้าไปกลบนะครับขอให้มีความสุขทุกคนครับขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ นะก็ให้มีความสุขทุกคนขอบคุณครับสวัสดีครับ